ครับวันนี้ อ่ะสลาวาตสิสลาวาต สลาวาตดังๆเลย เราบาซาดิอาลามุฮัมมัดบาลีมุฮัมมัด อะไรมาบาดีซาลิมตัสซีมกาซีรอ
แต่หน้าคนที่ถ่ายก็ว่ามัดแล้วมัดแล้ว
น้องครับโอเคไหมน้องครับโอเคไหม
ใช่
ฮะ โอ้สุดยอดสุดยอด น้องครับ โอเค นะครับ เอ่อ ด้านขวามือจะเป็นเกาะ ชาวบ้านเรียกว่าโตเกีย เกาะโตเกีย ส่วนด้านซ้ายเห็นไกลๆก็เป็นเกาะนก เกาะนกครับ โอ้เอ่อ ช่วงที่อยู่บรรยากาศดวงอาทิตย์ขึ้นพอดีช่างสวยสดงดงามมาก กาแฟสดครับพี่น้องกาแฟสดเดี๋ยวนะเดี๋ยว สังเกตที่เนี่ยปลา โอ้
โอ้
ได้ได้คน จ้า
คนระดับน้ำ
ครับจ้า ครับจ้า
ระดับน้ำจ้า นั่งป่า ปัญหาด้วย โอ้โห น้องคันมาลิ พอน้องมาตรงนี้น้องคันก็ยากมัน
ทำต้องตัวแล้ว อ่านี่ผลงานของกะยาปลาวัว ปลาวัวตัวใหญ่ โอเคแล้วเราเถือหนัง เถือหนังแล้วเพราะว่า เพราะว่าปลาวัววัวมันต้องเถือหนังเลย เขาก็ตามเรามาด้วยโอ
ได้ลูก
้ ยผลงานของน้องสัน
เออเออ
ปลาทรายตัวใหญ่
เอาหันไปหันไป
ตัวใหญ่
เออมารถนี่รถรอย
หรือว่า บ้านเราเรียกว่าหม้อหลอด
ยกไปลงยกไป
ยกขึ้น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 เออยกขึ้นโอเคให้เป็นตัวใหญ่โอเค
จิ้มไปได้เรา
ครับ โอ้โหคลื่นคลื่นคลื่น ชา
เจ๊ลูกปลาตายอ่ะ
ครับชา
ปลาตายอ่ะ
เย้ สวยมากเลยภาพนี้ บางก็แสดงผลงานแล้วครับตอนนี้
แสดงว่าตอนนี
เอ้่อหม้อหลอดปลาทรายหรือปลาอะไร
ปลากางหิน
ข้างหินโอ้
ปลาข้างหิน
พอเราได้เปลี่ยนที่จุดใหม่แล้วปลา
เอาเลยลูกคุณอยู่นี่
ชนิดใหม่เกิดขึ้นทันที
เป็นปลาข้างหิน
ปลาข้างหินกับพี่น้อง
ปลาอีกอย่างก็เรียกปลาขี้กา
ปลาขี้กรา
ปล่อยลงไปลูกปล่อยลงเลยน้องปล่อยลงไปเลยปล่อยเลยเลยลูก
โอเค
จับก็ดิ
เอาเอา
นี่ดอกชาได้เลยลูก
น้องสั้นน้องสั้น
น้องชาได้หรือไม่
น้องท่านได้อยู่นั่น
น้องสั้นมาป่าได้น้องสั้นป่าได้
มาซาวิล่าได้เหล่า
ป่าได้ป่าได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับขึ้นมาได้ลูก
โอ้ย
เปิ้นจักไม่รอด
โอ
ได้แล้ว
้
เริ่มเปลี่ยนปลาแล้ว
เอ่อนี่คือปลาอะไร
ปลาญี่ปุ่นปลายักษ์ได้
ญี่ปุ่น
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ปลาแดงเนาะปลา
ปลาญี่ปุ่น
เออนั่นแหละปลาแดงนั่นแหละปลาเต้าก็ทำน้ำแกงได้
ล่าไม่ใช่ อ๋อ โอเค
ปลาใช่ได้
อ๋อปลาลูกทัดปลาลูกทัด
ปลาลูกทัดปลาลูกกระทัด
มามาทำ
โอเคได้โอเค
ปู
ปลาอะไรตัวนี้ก็เรียกปลาอะไร
ขี้มันหรือว่าอะไร
ขี้มัน
ชูหน่อยที่
เออ
ขี้มันขี้มัน
ขี้มันปลาลาปูหรือปลาเก๋าหรือว่าดอกหมาก
อยากลงไปได้อยากลง
อ่า
นี่ปลาได้ตัวนี้
เออมันไม่รู้ปลาอะไร
ปลาได้ตัวอย่าง
เออ
ปลาขี้มันก็ไม่ใช่นะ
เออไม่ไม่ใช่
คล้ายๆกันคล้ายๆปลาขี้มัน
และเนื้อน่ามันนุ่มนัดเลยเนื้อมัน
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยโอเค
ประเภทปลา
อ่า โอ้
อ่ากับปลากินร้อยนั่นแหละ
ฮะปลาเดียวกันเนี่ยมันตัวหน่วยว่าเออปลาชนิดเดียวกันเอาอันนั้นน้องอันปลานี้ก่อน
ก็กินร้อยนั่นแหละ
โอ้โอเคโอ้โอ้เก่งมากเลยโอเคครับครับ อะไรบ้าง
ได้แล้ว
นกคุ้ม โชว์โอ้โหสวยงาม เออสวยงามเฮ้ยเฮ้ยสู้มั่งอะไรเป็นมือ
ไม่ไม่
เออ
ตัดเบ็ด ตัดเบ็ดตัดเบ็ด
บัดเลย
กูไม่ได้รักตัว
มันดูเหมือนว่ากับเบ็ดมันมันมันโอ้โหน้องครับน้องครับโอ้ โอ้ยโอ้โห
ร้อยร้อย
เก่งเก่งเท่ากับของบังเลยเมื่อกี้อ่าเล็กกว่านิดนึง
โอ้
เล็กกว่านิดนึงนี่โอเคเก่งมากเอาเก่งมากโอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยโอ้โหสุดยอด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 
อะไรนะลูก
ว่ามันไม่มีจริงๆแล้ว
ฮะ
จะได้กินฉันทอด
เอาโยเกิร์ตเด้อ
อ่า
ถ้ามีน้ำมันนี่คือแบบ
แล้ว
ย้ายจุดอีกที ย้ายจุด โอ้โหน้องฮาม ได้
มา
ไปเปล่าน้อยน้อยน้อย
บาร่าบาร่า
อ่าได้ปลาหลาตัวนุ้ยมาตัวหนึ่งโอเคสัญญาณดีสัญญาณดี
นู่กันดูลำดูกำตกอยู่
ไม่ใช่ไม่ต้องหรอ
เอาเอาเอาสวยสวย
ตัวเต้าไปได้หมด
ก้ากินก้ากิน
ดอกมากก็ว่า
ผลงานของกะยา
เออดัน
โอ้เด้อโอ้สวยงามมาก โอ้โอ้ บางได้บาลา บาลาโอเค
จริงก็ยืนตกไว้ได้เว้ย
ไม่ไม่ได้เลย รู้สึกเหมือนไม่โตแล้ว
แต่ยังตอนเลย เออก็ต้องตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยก็ต้อง
บางชิมชิมชิมกาแฟเย็นใช่ไหมโอ้ชิมหน่อยเอาเอาโอ้โห
มันเหมือนมีกากๆแหละ
เอาก็กากเลยเพราะมันก้นก้นก้นหม้อแล้ว
เอามาตั้งเพ่เอามาตั้งเพ่
อืม เหนื่อย
หลายหลายหลายยกหลายหลายหลายเที่ยวแล้ว
เออ ตามมาผลงานของสูบังโอเคโอเค
ไอ้ได้ดาว ไปอ่ะ
เออปลาอะไร
นี่ปลาอะไร
เออ เบ็ดโค้งเบ็ดโค้งแบบนี้
ไม่ต้องรีบเราต้องช้าช้า
ช้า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 เออช้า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 
ช้ายังไงวะ ปลาอะไร
ปลาอะไร
ทำไมมันลึก
เออเดี๋ยวกำลังจับกล้องอยู่ เออกำลังลุ้นว่าเป็นปลาอะไร
นั่นแหละ
ในที่สุด
เอามันคล้องแล้วเหรอ เอามันคล้องล่ะ
เอ้า
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะ ปลาเมื่อกี้ตัวใหญ่มากกินทั้งเบ็ด เดินเล่ เออ สูบัง เสียดาย
เสียดายมาก
ตัวใหญ่มาก หลุด
เออแต่มันมันเจ้า แต่มันเป็นปลานีได้เบ็ดวะ
ครับ ปลาสาย
ปลาสายปลาสายสับสับใน
ปลาระดับภัตตาคาร
เออปลาสับในตัวในตัวหนังสือปลาสาย แต่เรียกเรียกบ้านบ้านมาหมอหลอด
โอเคห้ามหยิบมาโชว์หน่อยห้ามหยิบมาโชว์
ตัวนี้ไม่ได้เลย
โชว์เลยเออเออไว้บางนัก ห้ามนักวิทยาศาสตร์นั่งกลัวไม่ต้องกลัวเอ้า
นักวิทยาศาสตร์กลัวอะไร
นักวิทยาศาสตร์ไม่กลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับเอา เอาเออโอ้ย มันเกาะมือแล้ว
จับ
เกาะมือเกาะมือเออ เออ
มันดูดมือเลย
อ๋อบางก็ได้อีกตัวหนึ่งเออ
ไว้ก่อนตัวนี้ไม่ได้
ไว้ก่อน
ปลาแต่เดี๋ยว
อ่า
ตัวนี้ตัวแน่นอนเลย
หัวมันกันโลก
เดี๋ยวตัวนี้ตัวไว้ตกปลาเลย
เออได้ปลา
นี่ ปลาหมึก
นะเวลาสิบนาฬิกา อันนี้เด็กๆเด็กๆร้อนบางคนร้อนบางคนก็ไม่ไหวแล้วเมาเรืออย่างนั้นก็ต้องเข้าเกาะ พักผ่อน เตรียมอาหารเย็นอาหารเที่ยง อ่าครับ
ตรงนี้
อ่า เจอไหม โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
นี่แหละไม่ไม่นี่ เรื่องเต็งนี่
อ่าตอนนี้อาบังอาบังไปตกปลาอยู่ตรง เอ่อ
ใส่ในถังเลยนะ
ตรงโขดหินอ่าได้รับปูมาหนึ่งตัว โอ้โหเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
ไม่ได้
โอ้โหบังเก่งมาก
เดินพาเดินไปเลยพาเดินไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวหลุดระวัง
มาได้รูป ได้แพ้ครับ งานนี้ได้แพ้ตึงเลือด
โคมัน
อ่า
พอเกี่ยวเบ็ดลงไปมันก็พาลงไปใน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 ใต้ใต้ท้องใต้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 น้ำ
อืม
ปลาก็มาติดมาเกี่ยวเนี่ย นั่นแหละเกี่ยวโคมนั่นแหละ
อืม
ต้องเดินระวังหน่อย เดินระวังหน่อย เดินไปทีละก้าวต้องดู
ไอ้นี่สองผู้เฒ่ากำลังจะย่างปลา โอ้โหคลาสสิกมาก โอ้โห เออ
นี่เป็นเรื่องแล้ว
เออ เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องอะไรดี เราย่างปลากันนี่พักผ่อน ตามอาหาร เอาชีวิตรอดเลยน้องคำนี่คือการเอาชีวิตรอดในป่าสมมติว่าน้องคำ สมมติว่าน้องคำว่ามาเอ่อมาติดเกาะอยู่คนเดียว จะคือทำไงน้องคำก็ต้องหาปลาเลย เหมือนบางอาทิตย์ตกปลาอยู่ข้างโขดหิน อ๋อก็ต้องทำจากเศษมันเบ็ดไม้ทำเป็นเบ็ดได้หมดเลย
ตะกอไม้
มาเดียวเลย
อืม
ดับไปพืชไปดับไปเร็วซะ
ดูไว้เดี๋ยวดูไว้
ดูดูเอ่อเขาโทรเข้าโทรออกได้แล้ว
อ่า
ได้ อะไร ที่ว่ามันไม่ตันใจแล้วมัน
ปั้นปือปือสู้บางหวาก็ต้องกินให้ได้ก็ไป
ต้อง ต้องต้อง
ต้องให้ได้
เพราะว่าเราตั้ง
เออ
ทำกัน
ตั้งใจ ก็ไฟเตาแก๊สมี
ไม่แต่จริงเตาแก๊ส
เตาแก๊สก็มีก็ลุย
ตั้งว่างเปล่า
คือที่เดียวห้านาที
เรา
ห้านาทีเราไม่เอาเราไม่เอาเตาแก๊ส
เราต้องการธรรมชาติ
เออธรรมชาติเออ
แบบนี้เนี่ย
เราไม่ใช่
เราต้องการแบบนี้
เราต้องการแบบ ก็ฟืน
ต้องย้อนยุคไปหน่อยแล้ว
ย้อนยุค โอ้โหสุดยอด
ปลายุ่งปลายุ่ง ระวังระวัง
ยังไงก็ตามเราต้องกินให้ได้
เออ
เราต้องกิน
ปลามันอยู่ปลาข้าว
เออ
นู่นนั่นได้ปลาแล้ว
เออ
ลูกปลาก่อยๆหินเพ่เอาให้เพ่นั่น
ปากสวย
เอาหมวกมาวิ่งให้มาวิ่ง
ทำอะไรอ่ะเรือมันข้ามทำอะไร
เอาหมวกให้มาวิ่งลง เดี๋ยวจริง ไม่วิ่งก็ได้เลยลูก
ได้เลยครับเกาะหมูขอบคุณที่ ให้ใช้พื้นที่ เจ้าถิ่นเจ้าของพื้นที่ใช้พื้นที่โอกาสหน้าเรามารบกวนท่านใหม่ บ๊ายบายเกาะหมู
โยกไป
แค่นี้เย็นมาปลามา
นี่ก็ต้องไป
สุดยอด
เราได้ไปได้ก็
ได้ตัวยัง รอบนี้ ตอนนี้เรากำลังเราย้ายจุด ไปอีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณที่หลังเกาะหมูด้านทิศ ตะวันตก
บอสหนึ่งร้อยล้านปี บอสหนึ่งร้อยล้านปีหินจะโตขึ้นหนึ่งครั้ง
อันนี้คือเราเลี้ยงใช่ไหมสุบัง
ไอ้น้อง
สองอันนั้นคือเราเลี้ยงใช่ไหม
บาร่าโรจักบาร่า
ตอนนี้คือน้องสันได้บารา
บาร่า
ตัวตอนนี้เห็นมา
รถ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไอ้ได้ลองลองลอง
น้อยกันตรงนี้
อ่า บารา
เลย
อ้าวมักได้บาราอ่า
ได้สักตัวเลย
ฉันรู้จุดประสงค์แกมากมากมากเลยนะนะ
ได้ชนิดพิเศษขึ้นมาสปีชีส์ต่างสปีชีส์มากเลยครับกับปลากระยามันได้อีกตัวหนึ่ง เลื่อนจุดปุ๊บได้ปลาปั๊บเออ นิ่งนิ่งเงียบเงียบทำสถิติไปเรื่อย โอ้ เป็นเรื่องเลยบ้าหรา
คนหนึ่งแล้วนี่คนหนึ่งแล้ว
เกือบตัวเท่าใหญ่กว่าก้าดาก้าซันเลยโอ้ตัวอีกลาวตัวดึงลาวตัวลาว ตัวลาวโอเค
แกไปที่ดาว แกไปออกออกเอ้ยเยี่ยมมาเลย
นี่ก็มาเก๋ตอนนี้
มาก็ดองฤทธิ์
ชายก็ได้จริงๆบราปู ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่บางอาทิตย์
นี่ประมาณสองขีด
สองขีดศูนย์จุดสองกิโลกรัมไม่ใช่เล่นเล่นอ่าอ่า ตัวเลย น้องปลาได้ปลาปลาอะไรปลาอะไรสุบัง ปลาอะไร
ปลาอะไรเมื่อกี้
ปลาละ
ปลาบารานั่นแหละ
อ่าบาราหนึ่งตัวน้องผลงานของน้องคำ อ่าตกใส่เรือไปแล้ว มามืดมามืดจริงๆกะสันกะยาแล้วเหล่าบารา กิโลตอนนี้บาราอ่ากะดันกะดา
ใครอย่างใคร
กิโลกิโล
ไม่ใช่ลูกกำสองกำหน่อย
ศูนย์จุดสองกิโล อ่าศูนย์จุดสองกิโลโอเค
ไม่ได้โดนออกจาก
ย้ายที่ครับย้ายที่ต่อใช่บ้าหลาหรือข้างลาย บ้าหลาตัวใหญ่เลย สามขีด
มาเลยปลามาเลยกัด
มันสุดยอดได้ปฏิแดดหรือบางนอกกาแฟ
นั่นเลยนั่นเลย
อ่าข้าวเหนียวใช่ไหม
ไอ้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนมนมมัน
กับนมมันคู่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่มีคู่
นู่นโอ้
นี่กำลังหาคู่อยู่
กากูอยู่
ตอนนี้กำลังหาคู่ด้วย
เบื้องหลังเกาะหมู่เกาะเกาะเปตราอันยิ่งใหญ่
ใช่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 
อ๋อเกาะเปตราอันยิ่งใหญ่แล้วก็
ตอนนี้กำลังหาคู่
เราเลี้ยง
อยู่
เราเลี้ยงอยู่ข้างหลังสุดยอด
อ่าใช่
หาไม่ได้แล้วที่ไหนในโลกที่นี่ที่เดียว
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีน้อง
มาพี่
ไปไหม
ฮะ
ไปอะไรนี่
ไอ้นั่นนกกุ้ม
นกุ้มอ๋อนกุ้มนกุ้มโอเคแคบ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 
นก
มากเลยตัวใหญ่มากเลยโอ้ย
แคบ แคบ โอ้
ตัวนี้ใหญ่กว่าเบิร์ดที่ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยได้ไงครับเพื่อนโอ้ย
โชว์โชว์โชว์หน่อย
โจโจโจ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หลานมันโชว์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์
โจ อ่า
ไม่ไม่เลยไม่เลยมาแล้วตื่นแล้วโอ้โชว์หน่อยโอ้ยตัวนี้ใหญ่ที่สุด
ไหน โอ้ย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 
ตัวใหญ่ที่สุดที่ขึ้นมาแล้วทั้งหมด
ตัวใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่ที่สุดเลย
อ่า ตัวใหญ่ที่สุดโอ้ย
ปลาก่อนแล้ว
โอ้ยบ้าหลา สุดยอด
ปลาก่อน เดี๋ยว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 
เออ ไอ้สุปัดเลยแท็กซี่ตัวนี้
เออ
เออ
ดูมั่งไอ้น้องไอ้น้องดูดิดิดูนูดิน้องน้องแล้ว
โชว์ชัดๆเออโชว์ชัดๆเออ เออเดี๋ยวไปทำมานะ
เออ พวกนี้ พวกนี้นกเลวพวกเราเดี๋ยวนี้
โอเค โอ้
ว่าถอยไม่ได้ถอยเราโอ้ไม่ได้
ได้ร้องลูกสาวลูกสาวได้ตัวของเรา
ไม่ใช่แก้
โอ้สวยสวยสวย
ได้แก
อ้าว
เออไม้ไปจากรถ
ได้แกแก
ฝากไว้ให้สุแบงมังวันนี้สุบัง ฝากไว้สุแบงมัง
ความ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 นี่ความความเสียดายไม่ได้มากับกันวันนี้
โอเคโอเค
ดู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 ดิดูดิ
ดูดูดูสิดูสิโอ้โหได้สุแบงได้สุแบง
นี่ดูดิดู
ได้สุแบง
บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสต่อไปมี
ไม่เป็น โอกาสต่อไปหลังปีใหม่
เออปีหน้ามีเยอะเยอะเวลามีเยอะ
หลังปีใหม่
มาเลยมาเลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
รู้แล้วนี่ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ห้านาทีก็ได้เวลาสมควรแล้วที่คณะ
เวลารู้เวลาจับจับ
พระยีมาโก กับพี่น้อง บ้านคนลำเพชรได้เวลาการเดินกลับบ้าน เนื่องจากเวลาก็พอสมควรแล้วตอนนี้ คลื่นลมก็เริ่มจะมีครับจะมีเริ่มเริ่มมี เอ่อ เริ่มฝนนะครับนายท้ายเรือบอกว่าได้เวลากลับแล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ธรรมชาติขอบคุณธรรมชาติอันสวยงาม ที่เราได้ มา ชมธรรมชาติ นะครับใน การ สร้างของพระเจ้า นะครับ ได้ให้ ทรัพยากร ทรัพยากรสิ่งมีชีวิตในน้ำ ปูปลาต่างๆนะครับให้ ให้ ชาวบ้านเรานะครับชาวเลไม่เป็นแต่นี้นะทั่วโลกเลยที่เด็กเลก็ได้ ทรัพยากรชาวประมง ที่หล่อเลี้ยงชีวิต โอกาสหน้า เราก็จะมาเจอกันใหม่ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปไป ไปไป เออ ร้อยร้อยร้อย โอ้ร้อยได้ได้ได้